เอาล่ะเราก็มาดู scp ตัวแรกกันเลยดีกว่า ก็สิ่งแรกก็ไม่รู้ scp อะไรนะ ก็กินเข้าไปมันก็ได้ buff ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ก็ถือว่าเป็น buff ที่โกงอยู่นะ ถ้าเราแบบเอาไปสู้ scp ตัวอื่นนะนะ ส่วนอย่างที่สองก็คือดาบนะ ซึ่ง damage ก็โหแรงนะ scp ตัวเนี้ย scp ตัวนี้คือโกงมาก คือมันแรงมากๆเลยนะ คือ scp บางตัวนะ ที่เลือดเป็นร้อยสองร้อยอะสามารถ one shot มันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบกับ Iron Golem ให้ดูนะว่ามันโกงยังไง นี่ลองเอาดาบมาแล้วก็ฟันเลยมันจะ one shot เลยเห็นปะไอ้เชี่ยมันเลือดตั้งร้อยหนึ่งเลยนะเว้ยแบบ one shot แบบทีเดียวคือแบบเจ๋งเจ๋งสุดๆเอาล่ะเรามารีวิวพวกตัวพวก เอ่อสิ่งต่างๆ ดีกว่า แรกก็น่าจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะที่แบบสามารถเอาไปทำห้องแลบได้ ก็แบบไม่มีประโยชน์นะก็แค่เปิดปิดโอเค ตัวต่อมา นี่คือปืนกลนะนะแต่มันก็ยิงทีละเม็ดกูไม่รู้ทำไมถึงเรียกว่าปืนกล เนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ยกูเวลากูกดอ่ะกดค้างแล้วมันยิงทีละเม็ดเว้ยกูก็ไม่เข้าใจอะนะก็ คนไรประโยชน์เลยลงดีกว่า แล้วก็สิ่งถัดมาก็จะเป็น scp เอ่อเด็กเด็กสาวนะ แต่แบบฝีมือแม่งโคตรโหดเลยเว้ยเชื่อกูไหม ซึ่งแบบ ก็ เอ่อกูไม่รู้จะพูดไงโอเค ตัวต่อมาก็ไอ้เปรตนี่นะก็ เห็นไหมเห็นไหมไอ้เหี้ย มึงดูปืนกลเว้ยไอ้เหี้ยยิงตายไอ้สัสสิ่งต่อมาคือเก้าอี้เว้ยแล้วมึงดูโคตรแบบโคตรดีนั่งได้ด้วยอุ้ยไอ้เหี้ยน้องน่ารัก ไอ้เหี้ยน่ารักแต่ฝีมือมันโคตรโคตรโหดกูพูดตามตรงเลยไอ้เหี้ยแบบได้ละได้นั่งเก้าอี้แล้วแม่งน่ารักที่ไปอันนี้ ไอ้เหี้ยเรียกว่าเด็กเปรตได้ scp เด็กเปรตไอ้สัส <laughs> โคตรเชี่ยเลย โอเคไอ้เหี้ยมันโดนยิงเม็ดเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเฮ้ยคุณหมอ อันนี้คุณหมอนะครับก็อ่ามันจะเหมือนว่าจะไปชุบแต่มาดูดูท่าชุบไปเยอะไอ้เหี้ยท่าชุบโคตรอุบาทไอ้สัส ก็ดูนะ มันจะชุบแล้วไอ้โจรที่โดนยิงอ่ะมันก็จะฟื้นนะนะ ไหนนี่ไงฟื้นแล้วเห็นไหม นี่แสงเราระยิบระยับโอเค ตัวต่อมาดีกว่า ตัวต่อมา scp กราดก็ไอ้ผู้คุมอะไรสักอย่าง ต่อไปกันอะไรเนี่ยพิซซ่าใช่ไหม โอ้กระตุกกระตุกโอ้ยพิซซ่าจริงด้วยทุกคน เนี่ยกล่องพิซซ่าไอ้เหี้ยเอาตกแต่งได้ เอาอันที่เหลือมารีวิวกันดีกว่า อันต่อมาก็จะเป็นห้องขี้นะ ก็นั่งได้เว้ยสำหรับใครสายขี้นะ <laughs> เหี้ยกูจะแนะนำทำไมเนี่ยโอเค แล้วแบบอุ้ยขยับตัวได้ด้วย สวย อันนี้ เยลลี่ลูกตานะเป็น scp อะไรสักอย่างกลิ้งได้ด้วยนะเหมือน cannonball เลย เห็นไหมโอเค อันนี้ก็เป็นนาฬิกาเหมือนเป็นนาฬิกาปลุกไอตัวนี้แม่งเจอได้ทั่วไปเลยเป็นมิตรไอตัวเนี้ย ตัวต่อมา อุ้ยไอ้เหี้ยกอบลินเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่กอบลิน ตัวเหี้ยอะไรวะอ่าตัวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เชี่ยแบบยังโหดเหยียดเค วี เอส Iron Golem วะใครใครจะชนะวะ ไอ้เหี้ยโดดอย่างสูงเอามีดฟันชึบเรียบร้อยฮะตายไอ้เหี้ยน้องเขามีการหลบใต้เก้าอี้เลยเหี้ยโคตรน่ารักเลยมึงดูดิหลบใต้เก้าอี้ได้ด้วย เห็นไหมไอ้เหี้ยน่ารักจัดโอเคมาดูตัวต่อไปดีกว่าอ่าคืออะไรอย่างไม่รู้นะเหมือนว่ามันจะบั๊กฆ่าทิ้งเลยแล้วกัน โอเคตัวต่อมา บั๊ก หรือมันไม่เกิด บั๊กอ่ะ เออเหมือนว่าจะบั๊กนะก็ไม่รู้ว่าทำไมอันนี้ห้ามเสกแนะนำอย่าหาทำเพราะมันเป็นอมตะเว้ย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูอ่ะดูนี่นะกูจะทับ Q S E ก็ดูเอาบุ๊บ อ่ะรอแป๊บหนึ่งเครื่องกูค้างเนี่ยตายหมดตายหมดไอ้พวกเชี่ยนี่ไม่ตายมึงดูไอ้สัตว์อมตะแค่ไหนไอ้มีดฟันก็ไม่ตาย แบบมันมีวิธีหนึ่งนะที่สามารถแบบแก้อมตะได้ก็คือแบบ อ่าต้องเอาไอ้นี่ไอ้กากบาทครอบครัวนี่ออกมานะกดวางปุ๊บมันก็จะวาร์ปหายไปเลยนะก็ไม่รู้ทำไมมาดูตัวต่อมาดีกว่าอ่าตัวนี้ก็จะคล้ายๆแบบแมงป่องผสมลูกตานะก็โอ้ยเชี่ยโคตรน่าเกลียดเลยก็ใครใครเจอนี่กูกรี๊ดคนแรกเลยเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้ก็หมาเฝ้านรกนะหมาแดงหมาตาแดงโอเคมองมองฟาดแม่งร้องเอกไอ้สัส <laughs> ส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นคณะอ่าการศึกษานะแล้วก็พวกแพทย์พวกอะไรประมาณนี้อุ้ยแพทย์ตัวนี้น่ารักจังโอเคช่างแม่งมัน อ่าสิ่งต่อมาอ่าบั๊กอ่ามันคือการบั๊กก็ไม่รู้ทำไมอุ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรแหลกไอ้สัตว์แหลกจริงนะเนี่ย โอ้โห มอดนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะเหมือนว่าแบบความแหลกมันจะเพิ่มขึ้นนะไอ้เหี้ยกูไม่รู้ทำไมเนี่ยโคตรแหลกอะดูดิเห็นไหม เรามาดูตัวถัดมาดีกว่าอ่าอันนี้ก็เป็นป้าย scp แบบธรรมดาเลยนะก็มันก็ไม่มีอะไรสักอย่างขอทับ Q ก่อนละกันแม่งแหลกไม่ไหววะทับ Q S E โบงเรียบร้อยตายหมดทุกอย่างนะฮะ ก็จะมืดแล้วด้วยเอาไงดีรีวิวต่อเนี่ยอย่าหาทำนะไอ scp ที่มันเป็นเขาเรียกว่าไงสร้างโรงงานนะไอ้เหี้ยแบบ โคตรแหลกอย่าหาวางเตือนไปแล้วนะไม่ฟังแล้วแต่ไอ้อันบักก็ขอไม่เอามาแล้วกัน เอามาสักหน่อยก็ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้โอเคแล้วก็อันนี้นะ ก็ อืมตัวแรก เหี้ยต้องกลางคืนวะมันเพิ่งจะแบบไม่โดน ไอ้ตัวมันก็ค่อนข้างน่าเกลียดเลยนะน่าเกลียดน่ากลัวสุดๆเดี๋ยวเราลองมาวางแถวนี้เพื่อเห็นหน้าตามันดีกว่าอ๋อหน้าตาประมาณนี้นะ ตัวถัดมาก็จะเป็นกรงขังของ scp นะแต่ก็แบบทำอะไรไม่ได้มันวาง scp เข้าไปไม่ได้เห็นปะ เออก็อันนี้ก็รู้สึกแบบแปลกๆนะ สิ่งต่อมาก็เป็นกระจกธรรมดาเลยแบบดูไม่ได้เหมือนเดิมคือแบบเอามาเพื่ออะไรมันดูไม่ได้ เฮ้ยตัวต่อมา scp หมีน้อยเหมือนว่ามันจะไม่ทำร้ายคนด้วยนะ วงเล็บมั้งฆ่าทิ้งเลยแล้วกัน โอเคตอนต่อมาก็ไอ้ที่มันชุบอะไอ้คนที่มันโดนชุบแล้วประมาณนี้ โอเคมาดูตัวต่อมาที่มันบั๊กอยู่ดีกว่า ก็วางไปแล้วมันก็แบบยังไงนะเหมือนบอสอะเออแต่แบบหาตัวมันไม่เจอก็ไม่รู้ทำไมมันอยู่ไหน มันสงสัยมันน่าจะบั๊กนะเอาละหลังจากเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็วางตัวต่อไปเหมือนเป็นแค่มือยักษ์นะอุ้ยไอ้เหี้ยโคตรใหญ่ตีเอ้ยไอ้เหี้ยกูว่ามันคืออมตะเชื่อไหมว่ามันเป็นอมตะโอเคตัวตัดมาถัดถัดมาปืนยิงเลเซอร์นะก็แบบถ้ามันเจอ scp มันก็จะยิงอะนะ ก็อันนี้เป็นมิดมันก็เลยไม่ยิงโอเค คาทิ้งไว้ก่อนเอาล่ะเรามาดูของถัดมาที่เราจะรีวิวกันดีกว่าอันนี้ก็ item box นะก็อุ้ยได้มาก็ได้ได้มีดด้วยนะแนะนำให้หาให้เจอไม่ก็มันอาจจะ craft ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ปืนนี่ก็ไม่ทำงานส้นตีนอะไรเลยนะก็แบบก็ไม่รู้จะให้มันทำอะไร โอเคเรามาดูอย่างถัดมาดีกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นประตูเลื่อนนะ เปิดได้ไหม เออเปิดเหมือนจะเปิดไม่ได้นะ ช่างเรื่องของประตูเรามาดูคอมพิวเตอร์ดีกว่าแม่งก็เปิดไม่ติดเหมือนเดิมนะก็อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นทหารรักษาการนะก็แบบมันก็จะยิงพวก scp มั้งนะ น่าจะเออใช่ใช่มันยิง scp ก็ ไม่ใช่อ่ะมันยิงคนด้วยกันอ่ะ มันยิงคนเว้ยไอ้เหี้ยแบบมันน่าจะเป็นตัวร้ายนะก็นี่มันคือ แบบน่าจะเป็น scp อีกตัวอันนี้ก็เป็นเก้าอี้ไม้แบบปกติเลยส่วนอันนี้ เอ้าไม่ได้อะวางไม่ได้เอาบั๊กเลยเฮ้ยเฮ้ยมันบั๊กไว้ทุกคน แม่งบั๊กไปละช่างมันละกันอย่างถัดมาก็เป็นประตูเลื่อนนะนะนี่คือแบบสร้างบ้านคือมันสวยมากเลยนะเหมือนในคอมได้เลยโอเคตัวต่อมาคือ scp ไอ เก้าเก้าป่ะโอเคใช่ด้วยนี่คือเยลลี่แบบทำให้เราแข็งแกร่งเวลาเราอยู่ใกล้มันนะเห็นโล่ป่ะใช่ดูโล่ดีไอเป็นเป็นแบบยิงอยู่ใกล้เอากูข้ามไปแล้วไม่ทันละขอโทษแล้วกัน scp ตัวนี้ก็แบบอืมมันเหมือนเป็นยักษ์ใหญ่นะ เอ้าทีเดียวตายวัด กระจอกขนาดนั้นเลย อ๋อไม่ใช่กูไม่ได้ตีนี่อ๋อเลเซอร์ตีเว้ยดูดูเลเซอร์ นี่เป็นไงเลเซอร์ทำงานแล้วเรียบร้อยตายห่าเลยโคตรแรงอะเลเซอร์โอเคอย่างถัดมาก็เป็นเหมือนแบบ scp นกใช่นกพวกมึงไงสัตว์นก โอเคกูไม่ได้ว่าอะไรนะ โอเคอย่างต่อมาก็เป็นประตูเลื่อน เปิดไม่ได้เหมือนเดิม เยี่ยมไปเลย โอเคเรามาดู scp ตัวต่อมาดีกว่าวางไม่โดนเอาวางไปแล้วเอ้ามันขึ้นแบบนี้ มันคืออะไรอะ scp หน้ากากเหรอใส่ไม่ได้ลองวางโบ๊ะ มันวางได้เว้ย ฆ่าทิ้งได้ไหม ฆ่าทิ้งไม่ได้เหรอไม่ได้ได้ได้ฆ่าทิ้งได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ buff ไม่นี่มา Wither โอ้โหไอเชี่ยพันกว่าวิ แนะนำอย่าเข้าใกล้ไอตัวนี้ มาดู scp ตัวถัดมาดีกว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเหยือกไหธรรมดานะฆ่าทิ้งได้โอเคแบบตาม scp ปกติเลยอันนี้ก็หุ่นยนต์หมี ไอ้เชี่ยมันไล่ฆ่าคนด้วยนี่ว่าเรียบร้อยฮะโดนยิงโดนยิงตายไหมตายไหมใครตายก่อนใครจะตายก่อนเรียบร้อยหมีตายโอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นปุ่มเปิดประตูแบบปกติเลยคิดว่าไงว่าถ้าลองเอาไปเปิดประตูใหญ่อะเดี๋ยวต้องลองต้องลองไม่ลองไม่รู้เว้ยกดปุ๊บเขียวนะ เขียวเว้ยแต่ไม่เปิดโอเค โอเค เข้าใจเหี้ยแบบ ประตูมึงพังใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็เอ้า scp T N T scp T N T ก็มา Cannon Bomb โอเค อันนี้ก็ เขาเรียกว่าไงนะ อันนี้มันก็ไม่ทำอะไรนะ เหมือนแบบถ้าเราเอาไฟแช็กจุดมันก็จะได้ เฮ้ย อันนี้คือแม่ชี อ๋อ แม่ชีตามปกติเลย มันอาจจะเกิดตามธรรมชาติก็ได้นะ อันนี้ใครจะไปรู้ อย่างต่อมาก็เป็น scp scp บ้าน โอเค ลิ้นพันไปหมดแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ข้างในมันก็จะมีบ่ออะไรก็ไม่รู้อยู่นะ เป็นบ่อน้ำพุแบบธรรมดาเลย แบบเหมือนเหมือนแบบที่วิลเลจเจอร์สร้างเว้ย แต่อันนี้เป็นบ้านหลังเก่าๆ โอเคจะหมดแล้วเรามารีวิวให้หมดเลยดีกว่า อันนี้ก็ต้นกระบองเพชรระเบิดนะ ถ้าเราเข้าไปใกล้มันก็จะระเบิดนะนะ ก็แบบแนะนำอย่าเข้าไปใกล้ เอ้าทำไมอันนี้ไม่ระเบิด โอเคฆ่าทิ้งเลยแล้วกันถ้าไม่ระเบิด โอเค อย่างต่อมาก็เป็น scp อะไรสักอย่างเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พอฆ่าไปก็ได้เวล เจ๋ง เอ้า อันนี้กูยังไม่ทันวางเลยใจเย็นดิเลเซอร์ อ๋อ อันนี้คือ scp แบบเสาไฟนะ ถอนเสาไฟมาไล่ฟาด โป้งโป้งสู้กับเลเซอร์กู ไม่ใช่ ไม่ได้สู้กับเลเซอร์ดิ สู้กับคน อันนี้ก็แบบ scp ก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักดีนะสำหรับใครที่ดูซีรีส์ scp นี่ก็กล้องวงจรปิด เดี๋ยวค่อยดู มันจะฆ่าเรียบร้อยไอ้เหี้ย มึงเป็นอมตะใช่ไหมเนี่ย จริง ไอ้สัตว์เป็นอมตะ โอเค อย่างต่อมาก็ scp จิ้งจอกอ่ะอ๋อจิ้งจอกเหลือแต่แขน เอา เอาฆ่าทิ้งก่อนฆ่าทิ้งก่อน เดี๋ยวเรามาดูใหม่ นี่น้องจิ้งจอกน่ารักไอ้เหี้ยแบบจิ้งจอกเก้าหางนะนารูโตะในร่างผู้หญิง โอเค เรามาดูที่เหลือดีกว่า อันนี้ก็สิบนาทีละ นี่ไง อ่า มันเป็นตัวอะไรเนี่ย เหมือนจระเข้ยักษ์นะ เห็นว่าตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอมตะกันด้วย ไอ้เหี้ยมันสู้กันละ สู้กันละ ใครใครจะชนะ เฮ้ย อมตะเจออมตะไอ้เหี้ยแบบโคตรโหดเจอกัน โอเค ตัวต่อมาก็เป็นแบบเหมือนมนุษย์เหล็ก โอเคไปเอ้ย มันไปสู้กันไอ้เหี้ย เดี๋ยวก็ตายหรอก อันนี้ก็ เอ่อ เหมือนเป็นแค่ซอมบี้โง่ๆนะที่ผุดออกมาจากดิน คิดไม่มีอะไรมากอะไอ้พวกเนี้ยก็แบบตัวตัวประกอบทั้งนั้นเลยนะของ scp โอเค ตัวถัดมาก็เป็นทหารกราดก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เก้าอี้ gaming ไอ้เหี้ยทำอย่างกับผียูออนเลยไอ้สัตว์ เรานั่งได้ไหมโอเคนั่งได้ตามปกตินะ ก็แบบใครชอบแบบตกแต่งสายตกแต่งบ้านก็เอา mod นี้ไปใช้ได้นะ อันนี้ก็มันเหมือนว่าจะ bug เหมือนเดิมนะ หลายคนอาจจะถามว่าพี่ครับพี่ครับศูนย์เก้าหกไปไหนหรอครับ ก็กูจะบอกว่ามัน bug นะศูนย์เก้าหกมันมีอยู่แหละ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ